สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์สามร้อยกันในช่วงทำมาหาแดกครับ ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ วันนี้จะได้รีวิวรถคันหนึ่งเกือบ สามสิบ ล้านบาทครับ แต่ก่อนอื่นครับ เราขออนุญาตรีวิวเสื้อก่อนนะฮะ เสื้อครับเลสแวร์เสื้อซิ่งต้องเลสแวร์ครับ อันนี้คอลเลกชันใหม่ครับ ขาซิ่งต้องมีสำหรับคนที่อยากจะได้เสื้อซิ่งๆ แบบนี้ ติดต่อที่เพจด้านล่างเลยครับเลสแวร์ครับ ในส่วนของกางเกงครับ เราแนะนำเลยครับกางเกงแบรนด์นี้ฮะ What Denim ครับ เป็นแบรนด์ของคนไทย บอกเลยว่าเป็น street fashion ที่กำลังมาแรงมากๆ ต้องรีบเข้าไปจับจองครับ มีทั้งขาสั้นขายาวตามเพจด้านล่างนี้เลยฮะ Watch Denim ครับ มีหลายแบบหลายรุ่นให้คุณเลือกรีบจองด่วนนะฮะ ก่อนที่คุณจะไม่ทันครับ เพราะว่าออกมาปุ๊บ ขายหมดแบบโซเอารวดเร็วมากครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับ รอชมกันเลยด้านหลังครับเฟี้ยวแน่นอนครับ ตอนนี้นะฮะเราภูมิใจมากๆ ผมได้มีโอกาส มีรถรุ่นนี้มาขายให้กับแฟนคลับของ สามร้อย Garagelife Showroom ครับ มันคือเจ้า Nissan R35 Nismo Special Edition ครับ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านเก้าแสนบาทครับ แล้วรถคันนี้มีเพียงแค่ สามร้อย คันในโลก เป็นสี Stealth Grey เป็นสีที่เปิดตัวของ Nismo ตัวนี้เลยครับ เราจะพาไปชมกันครับ รถคันนี้นะฮะ เป็นสีเทา Stealth Grey เดิมจากโรงงาน Nismo เลยฮะ สิ่งที่รถคันนี้ add-on เพิ่มเข้าไปนะฮะ กันชนหน้าและเป็น full carbon นะนี่พวกคาร์บอนครบหมดนะฮะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นตัวโฉมปัจจุบัน อันนี้คือรถใหม่ป้ายแดงสั่งตรงเข้ามาเลย ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณมีตังค์แล้วจะเป็นครอบครองรถมันได้นะ ไม่ได้มีได้ง่าย ๆนะฮะ และในส่วนของ fender ข้างมีครีบครับ ล้อแม็ก Nismo ในส่วนของเบรกเบรกเป็นเบรกนิสสันครับ เป็นเบรกเขาเรียกว่าเซรามิกเบรกครับ แค่เฉพาะเบรกต้องมีล้านห้านะ เออ side skirt ข้างต่างๆ เป็นคาร์บอน Kevlar ครับ มาดูในส่วนของภายใน ข้างนอกพิเศษแล้ว ข้างในพิเศษกว่า ข้างในภายใน Alcantara ครับ ต้องขออนุญาตนะ เราไม่ได้แกะพลาสติกเลย มันคือรถใหม่ป้ายแดงจริงๆ พรม Nismo นะฮะ เบาะเป็นเบาะ Nismo หลังคาร์บอนนะฮะ เบาะหลัง dog seat ยังใช้ได้หมดนะฮะ เอารถคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงพวงมาลัย Alcantara multifunction เกียร์ออโต้จอ command ทุกอย่างครบหมดเรือนไมล์ Nismo ครับ ซึ่งผมต้องบอกอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่อยากจะได้รถคันนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณจะจ่ายเงินแล้วได้ครอบครองมันเลยนะฮะ มันเป็นรถที่มีจำนวนจำกัดมากๆ มันจะมีความพิเศษมากกว่ารถอื่นๆ ค่อนข้างเยอะครับ ท่อไอเสีย Nismo กันชนหลัง Nismo พร้อมคาร์บอน Kevlar นะฮะ แล้วก็ได้เป็น diffuser คาร์บอนนะฮะ wing หลังเป็นของ Nismo ฝาท้าย ดูฮะ ฝาท้ายคาร์บอนนะ full carbon เลยครับ ทุกอย่างเต็มหมดครับ รถคันนี้ซอกในเดิมจากโรงงาน เพราะมันรถใหม่ป้ายแดงอ่ะ ไม่ต้องรีวิวเยอะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่งห้องเครื่องกันครับไปคันนี้นะฮะ เราจะได้ห้องเครื่องที่แบบเฟี้ยวมากๆ ให้ดูครับ นี่ สัญลักษณ์ครับ ฝาเครื่องแดง Nismo ครับ เครื่องนะฮะ เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานแต่มีจูนจาก Nismo นะฮะ และในส่วนของ body ด้านในเดิมจากโรงงานคือรถใหม่ป้ายแดงอะฮะสำหรับคนที่อยากจะได้นะ รถคันนี้นะฮะ เรามีเพียงคันเดียวเท่านั้น เราเปิดขายในราคาถูกที่สุดในประเทศไทย ยี่สิบแปดล้านเก้าแสนบาทครับ มี warranty คุณ สามหมื่น กิโลครับ รถใหม่ป้ายแดงนะฮะ เรามีในส่วนของการการันตีด้วยว่ารถคันนี้ถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ ก็ตามเครดิตของลูกค้าครับ เรามีเพียงคันเดียวเท่านั้น เรื่องราคาสามารถพูดคุยกันได้ ราคารถได้ รถให้ขายได้ขายให้ครับ เราเฟ้นหาเจ้าของที่รักเจ้า R35 ตัวนี้จริง ๆ ครับ สามารถติดต่อด่วน ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 Line Official ของ Showroom at sign สามศูนย์ underscore garagelife มีแอดด้านหน้านะฮะ ก่อนจากกันวันนี้ฮะ อยากจะให้เพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจเราด้วย เรามี Facebook Fanpage ด้วย Facebook Fanpage สามร้อย underscore garagelife นะฮะ ถ้าใครชอบคันนี้หรือชอบคลิปนี้พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยครับ หรือ hashtag เอฟ ซี สามร้อย ก็ได้ครับสำหรับผมนี้แชมป์สามร้อย ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บอกเลยครับ ตื่นเต้นรถคันละ สามสิบ ล้าน และเป็น limited มีแค่ สามร้อย คันในโลก อยากจะดูแลลูกค้าของ สามร้อย การาจสักคนหนึ่งที่จะเป็นครอบครองรถคันนี้ครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ